ใครไม่ทำตัวเป็น NPC ในแบบนี้โดนยิงแน่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอด้วยเราก็อยู่ในแบบที่ชื่อว่าอะไรวะชื่ออะไรนะแบบนี้ชื่ออะไรนะ
DINGUS จ้า
คือแบบนี้เราต้องทำตัวให้เหมือน NPC ให้มากที่สุดเอ้ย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 แดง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 
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูทำ quest แดงให้แล้วนะนะ
เอ้ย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 
อุ้ยเหลือชีวิตสุดท้ายแล้ว
เหลือกี่คนเหลือกี่คนใคร
1 ล้านคน
ยังไม่ตาย เอ้ยนี่มันจะเข้ารูสีเขียวปะเนี่ยน่าสงสัยน่าสงสัยแต่เอ้ยนี่มันจะเข้ารูสีเขียว
ยิงเลยยิงเลยเฮ้ยแต่ปกติเพื่อนเราไม่ยืนนิ่งขนาดนี้นะ
เออบางทีมันเข้ารูสีเขียวปะเนี่ย
อีเสื้อเหลือง อีเสื้อเหลืองแน่ๆ1,000,000%
ยิงดิ
พอโดนไล่ออก
ทีนี้เหลือกูคนเดียวแล้วสินะ
โอ้ โห ได้อีกแล้ว
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
เหลืออีกประมาณน่าจะประมาณ100 คน
ดูสิ
เหลือคนเดียว
เรียบร้อยเห็นกับตาเมื่อกี้เห็นกับตาว่าทำตรงนั้น
ร้อย
ลอยเอ้ยอะไรวะ
อุ้ยมันทำเลวมันทำเลวจังเลยอ่ะ
เออ
ทำเลวมาก
กูอยากเป็น hunter อย่างเดียวอะ
อยากเป็น hunter เหมือนกันท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้เป็น hider เป็นผู้ซ่อนแอบ
กูไม่อยากเป็น hunter เลย
กูซ่อนแอบ
มันซ่อนไม่เนียนเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ คุณก็ด้วย
ไม่ใช่
เอ้ย ที่นี่แปลกๆว่ะโอ้ย
ยิงมันดิยิงมันดิยิงมัน ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยง ไว้ระเบิดตกใจหมด ทำภารกิจนี้ชัดเจนอะ ชัดเจนเห็นกับตา
ยา
โอ้ไม่ใช่ว่ะไอเก
โอ้ยควาย
เรียบร้อย
เหลือใครอีกวะ
เหลือกู
ภาษาไทยอ่านยาก
เหลือคนเดียวเหลือสองคนไอ้ควาย
เหลือมาได้ไงวะ
เหลือกี่คน เหลือใครบ้าง
เฮ้ยมันดี
เป็น
เหลือแอม
ก็รู้สิ
เหลือแอมกับนายหนา
แต่มานี่มานี่
เราอยู่ที่เดียวกันตอนนี้เราอยู่ที่เดียวกัน
โอ้ย เฮ้ย
มานี่
มันต้องเป็นสองคนในกลุ่มเดียวกันแน่เลย น่าจะมันน่าจะก่อเป็น
เฮ้ยไอแอมตามมันไปสิ
อีสีเขียว
เฮ้ยมันไม่รู้ตัวโอ้
อุ้ยโอ้โหแบบนี้เฮ้ยนี่ไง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  ยิงไม่ได้วะ มัน
เฮ้ยชนะ
เย
ถามเยอะ
้
เอ๊
จอก
แล้วตอนนี้ผมได้เป็นคนซ่อนนะครับเหมือนเดิมเลย
ผมก็ได้เป็นคนซ่อนเหมือนกันครับ
ครับคุณพอช
แล้วมึงอีกแล้ว เกินเบี้ยวอีกแล้วนะมึงอ่
กูเล่นโทรศัพท์
คุณต้องเข้าใจคนเล่นในมือถือด้วยนะครับ
เขาเดินข้ามถนนกันลูก
เออ กูไม่ใช่เล่นในคอมพิวเตอร์ที่จะเดินเป็นเส้นตรงได้ขนาดนั้นอีก กูไม่ใช่เล่นในคอมพิวเตอร์ที่จะเดินเป็นเส้นตรงได้ขนาดนั้น ตอนนี้เราก็ได้เป็นเฮ้ยเป็นผีแล้วนะครับตอนนี้
NPC ไปเดินในน้ำ
อะไรวะผิดเลยวะ
เรียบร้อยโดน
ทำไม NPC ยืนนิ่งอ่ะ ไม่น่ายืนนิ่งขนาดนี้
ไอ้ผู้ผาทำภารกิจโคตรเร็ว
จะบอกให้ว่านั่นไม่ใช่ภูผาเรื่องจริง เอาเรียบร้อย
โคตรปลอม
ไม่น่าไม่น่า
Got fired
ไอ้ภูผาความหวังสุดท้ายทำตัวให้เนียนที่สุดทำตัวให้เนียนที่สุด
ใครวะเหลือใครวะภูผา
ไอ้ภูผาความหวังสุดท้ายทำตัวให้เนียนที่สุด
ภูผาเสื้อเหลืองไม่นะมึงก็จะเดินไป
ไม่นะ
ตอแหลมาก
นี่ภูผาอยู่นี่ภูผาอยู่นี่
เหลือคนเดียวนะ
ภูผาทำตัวให้เนียนที่สุดนะ
เดียวนะ
โอ้ยภูผาอยู่ในร้านเลยทั้งหนาวนั่นน่ะ
เอออุ้ยผมได้เป็น
อยาก
hunter ครับทีนี้แหละใครทำตัวไม่เหมือน
อุ้ย
NPC
กระ
ดูไปเลย
ผมได้เกียรติมากเลยผมได้เกลียดมากเลยที่ได้เป็นคนหา
ทำไมอ่ะ
ตัวเกลียดไง
ไม่รู้ ใครทำตัวไม่เนียนโดน เอ้ยคนนี้แปลกๆยังไม่เอาไม่เอายังไม่เอา
อย่าเอากูเลย
มีคนทำ quest เสร็จตรงนู้นใช่ไหมนะใช่ไหมนะใช่ไหมนะมีคนทำ quest เสร็จตรงนู้นนะโอ้ตรงนู้นด้วย
อย่าเอากูเลยนะเอ็ม
มันเป็นแค่เกม
เอ็มอย่า
ว้า
เชี่ย
อุ้ย
มันหาไม่เจอเหรอวะ
ใครตายอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ใช่ไหมวะโอ้ย
ไม่ใช่
แล้วประเด็นคือเอ็มอยู่ใกล้กูมากอีดอก
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อไม่เชื่อไม่อยาก
กูแล้วล่ะ
บอสเลยอ่ะ
โอ้ย
มึงหยุดเก่งมากเลยบอส
เงียน
หยุดเก่งมาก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 
แอมตายยัง
ยังโว้ย
ไม่ เวลาจะเลี้ยวมันจะชอบหยุดใช่ไหมนี่ไหนเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะชอบหยุด แปลกมากเลย
โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแอมรู้ออกยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มันถ้ามันเดินเลี้ยวมันจะไม่เออนี่แปลกมากเลย
เฮ้ย
มันเชี่ยเลย
ผู้ผ่าหรือว่าพวกมันได้ยินเรามันก็เลยพยายามไม่เดินแบบนั้นเอ้า
เหลือแค่มึงคนเดียวมึงคือพ่อหวังเดียวมึงเห็นกูใช่ไหม
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
เห็น
โดนยิงตายไปแล้ว
เห็นกูไหม
ในหน้าอยู่ในนี้ต่อไปนะลูกไม่ต้องออกมา
กูเห็น เฮ้ยมันอยู่ข้างในอะขี้โกง
มันอยู่ข้างนอกนี่แหละมันหลอกพวกมึง
ข้างใน
เอา จริงไหมจริงไหม
นั่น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 
ไม่รู้ผมไม่สามารถพูดได้ผมไม่ใช้เพื่อนผมหรอก
ไม่เชื่อไอ้ผู้ผ่ามึงถามจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้น่าสงสัยนะรอดูกัน
คุณแอมครับ แอมครับแอมครับ
ไม่น่าใช่หรอกผมว่าไม่น่าใช่
ไอ้ชิบหายแล้วน้อยหน่ามึงเดินออกมาอย่างนี้แล้วมึงโอ้ยน้อยหน่าเอ้ยเหี้ยมันไม่เห็น
กูไม่น่าใช่กูไม่น่าใช่
บอกเลยว่าไอ้น่าอยู่ข้างใน
ขี้โกงเฮ้ยใช่เหรอ
You never see it coming. You see that my mind is too fast for right.
ไม่อยากเป็น hunter เลยทุกคน
สลับบทไหม
อีเสื้อส้ม
อันนี้ด่านใหม่
You never see it coming. You see that my mind is too fast for right.
ทำไมมึงรู้อ่ะมึงใช้โปรเหรอ
กระผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอีเสื้อส้มอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อะไร
ตายแล้วเดี๋ยวชีวิตสุดท้าย
รอบนี้คนหาชนะนะครับท่านผู้ชม
ฮะ ชนะเลยสิวะ
โอ้ยเป็นคนซ่อนอีกแล้ว
Yes เป็น hider จ้าสนุกเลย แอมทำภารกิจช่ำเลยนะ
ตบเลยนะแอม
เฮ้ยใครมึงทำ quest ช่ำเลยนะ
อะไรมึง
ทำภารกิจม่วงอ่ะโอ้โหไข่มุกอ่ะ
โอ้โห อะไรวะ
ผู้หวาโดนไล่ออก
เรียบร้อย
รู้ได้ไงวะ
เออรู้ได้ไงวะ
โอ้ผมได้พ้นหาครั้งนี้
Yes ฉันได้เป็นคนแอบ
เฮ้ยทำไมคนนี้มันเดินตรงตรง
เมื่อกี้ที่พูดตาว่ะพูดจาตะกุกตะกักเพราะว่า
เฮ้ยทำไมคนนี้มันเดินตรงตรง เดิน NPC ไม่น่าจะเดินตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงตาม ตรงตามติด ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม โอ้โห ยิงดีๆหน่อยดิ โอ้ โอ้
กูยิงตูดมึงอะ
โอ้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 
ไอ้ห่านี่เพิ่งทำภารกิจเสร็จป่าวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่แล้ว ทำเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงแถวแถวนู้นนะมันอยู่แถวแถวนู้นนะไปไหนแล้วอีก
ไข่มุกสู้สู้ไข่มุกสู้ตายเอาขี้ควายยัดปากไอ้ไข่มุก
อู้ตรงนู้น
แอมสู้ตาย ขี้ควายชนตู้เหลืออีกหนึ่งภารกิจนะจ๊ะ อุ้ย
อุ้ยคนธนาคารครับผมขอยิงคุณได้ไหมครับผมหมั่นไส้คุณมาก <laughs> ยิงทิ้งได้ด้วย เออ เรียบร้อย
เฮ้ย
เห็นไหม
แม่งมันออกมาพอดีแล้วกูก็ยิงแม่งเลย
hunter ชนะเป็นล้านรอบแล้วมั้งเนี่ย
อู้ได้เป็น hunter อีกแล้ว สนุก
ไม่เป็น hider สนุกจังเลยอีอี
เอะสนุกสนุกสนุก
ไอ้มึงเป็นกับกูอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยน partner สักหน่อยหรอ
อีคู่อะไรกันนี่อีกแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวคุณนี่
ยอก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 
เอ้ยเอ้ยทำไมคนนี้มันเลี้ยวอย่างนี้ทำไมมันเลี้ยวแบบนี้เลยเสื้อเหลือง ทำไมมันเลี้ยวอย่างนี้เลยอ่ะ ผมไม่น่าไม่เอา ไม่เอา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 
ฉันเสื้อเขียวจ้าเขียวเข้ม
ไม่เชื่อ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับลาก่อนครับทุกคน
เออไปแล้ว